สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องแจ้งน้องได้เลยครับพี่ๆครับถ้าน้องไปไวเกินไปต้องขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้ครับพี่ๆวันหยุดแบบนี้นะพี่ๆเนาะน้องจะพยายามกระชับเวลาให้ถ้าน้องไปไวเกินไปยังไงพี่ๆรบกวนขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยครับพี่ๆครับแล้วก็กติกาเดิมของเรานะพี่ๆเนาะเน้นย้ำอีกหนึ่งทีครับพี่ๆครับดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่จัดไปเลยครับพี่ๆครับแต่ระวังอย่างเดียวพี่ๆครับระวังไม่ทันนะพี่เนาะให้สิทธิ์ผู้ที่ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่ๆนะแล้ววันนี้ครับพี่ๆครับเราไปเริ่มต้นรายการก่อนจะไปเริ่มต้นรายการแรกนะพี่ๆนะรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยครับพี่ๆครับแล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาเจอช่องเฮงดีพระบ้าน ถ้าดูแล้วว่าเข้าท่านะพี่เนาะดูว่าโอเคพี่ๆกดติดตามช่องเฮงดีให้ด้วยครับพี่ๆครับกดติดตามกันไว้ครับพี่ๆครับกดติดตามกดแจ้งเตือนพี่ๆเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้จะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมาแล้วครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้กันนะพี่ๆเนาะวันนี้ครับพี่ๆครับเย็นๆแบบนี้ไปไวๆพี่ๆเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้พี่ๆบอกได้เลยว่าไม่ให้เหงาแน่นอนพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับพระประมาณนี้พี่ๆครับสามสิบหกรายการมีครบเหมือนเดิมพี่ๆเนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อนะพี่เนาะแล้วก็เครื่องรางของขลังครับพี่ครับอาจจะแบบมีแบบพอดีพอดีแบบไม่มากไม่มายได้ไหมเนาะมีประมาณนี้ครับพี่ๆครับรวมๆแล้วก็ประมาณนี้สามสิบหกรายการครับพี่ๆครับเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่ๆนะน้องขอขยับกล้องนิดเดียวปุ๊บโอเค เริ่มต้นที่รายการแรกนี่เลยพี่ๆครับพระผงพุทโธน้อยแบบนี้ครับพี่ครับ พระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ครับต้องบอกว่าสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆสวยหลังยันนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆดูมวลสารสิครับพี่ครับผมดูว่าเขาจะแก่มวลสารนะพี่เนาะเนื้อเขาจะออกแบบแห้งๆนิดนึงครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆแห้งๆแบบนี้พี่ๆออกแห้งๆฟูๆหน่อยๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท มีตลับพุกให้หนึ่งใบครับพี่ครับรายการต่อมารายการที่สองพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูพระขุนแผนครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆพระขุนแผนองค์นี้ครับพี่ครับพายคู่ตัดเดี่ยวงดงามจริงๆพี่ๆต้องบอกว่างดงามจริงๆพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆครับนี่พระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้กรุบ้านกลางเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้แล้วดูพี่ๆเนื้อหาจัดจ้านดีครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆจัดๆมีแร่ลอยๆให้เราเห็นนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเอาไปสามร้อยบาท บอกแล้วนะพี่ๆครับส่วนใหญ่สามร้อยทั้งนั้นนะพี่ๆสี่ร้อยมีอยู่ไม่กี่รายการนะพี่เนาะเลือกรับชมออกครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามพี่ๆพระอ่าพระขุนแผนอีกหนึ่งรายการครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆพิมพ์เคลือบนะพี่เนาะเป็นแบบเคลือบแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูดิอื้อหือดูเก่าดีสวยดีแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ครับนี่ขุนแผนเคลือบแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท สวยงามคลาสสิกดีแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สี่ครับพี่ๆครับรายการที่สี่พี่ๆเราดูแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆจะเป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่เลยพี่น้องอันนี้จะเป็นใหญ่แบบจัมโบ้เลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆผิวออก two-tone ครับผิวออก two-tone แบบนี้พี่ๆคาดว่าเกิดจากการเวลาเผาเลยพี่น้องเวลาเผาดินเผาไปนะครับพี่ครับนี่ตรงนี้อาจจะโดนความร้อนเยอะไปหน่อยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆอาจจะใกล้ใกล้ใกล้ไฟนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับผิวออกดำๆแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะนี่เป็นอันนี้จะเป็นพิมพ์เป็นแบบสองสีแบบ two-tone แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆนี่พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์จัมโบ้แบบนี้มีคราบกรุเห็นไหมครับพี่ครับมีคราบกรุคราบอะไรเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้เห็นไหมครับพี่ๆนี่ดูมีคราบกรุเกาะติดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ในเนื้อเนาะพี่น้องในเนื้อจะมีว่านแดงๆแบบนี้เป็นจุดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้นี่ดูนะพี่ๆนะว่านแดงๆมีแร่ลอยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเอาสามร้อยบาท <coughs> รายการต่อมารายการที่ห้าครับพี่ๆครับรายการที่ห้าพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้พี่ๆเป็นพระเนื้อผงสวยงามมากๆพี่ๆเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่ากึกเลยนะพี่ๆนะแบบนี้ลองดูพี่ๆพระเนื้อผงเก่าๆสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยชุตินทโรนี่หลังยันตุ๊กตาแบบนี้พี่ครับเก่าๆสวยงามดีหลังยันตุ๊กตาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท <coughs> รายการต่อมารายการที่หกครับพี่ๆครับรายการที่หกพี่ๆเราดูนี่เลยพี่ๆนี่พิมพ์หลวงพ่อโตครับพี่ครับพิมพ์พิมพ์หลวงพ่อโตนะพี่นะแบบเนี้ยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับพระเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เป็นพิมพ์ทรงหลวงพ่อโตพี่ๆลองดูแบบนี้ออกวัดเขาเรียกอะไรพี่นะวัดห่อหมกนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับสองสี่เจ็ดหกแบบนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆเนี่ยเป็นพิมพ์ทรงหลวงพ่อโตเลยพี่เนาะเล็กๆน่ารักน่าใจดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่เจ็ดครับพี่ๆครับรายการที่เจ็ดพี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลยพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้พระผงสุพรรณพี่ๆลองดูหน้าแก่นะพี่นะเป็นพิมพ์หน้าแก่ครับพี่ๆครับแบบนี้ได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับต้องบอกว่าได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่ากึกแบบนี้ครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีหลังจะเป็นลายนิ้วมือนะพี่เนาะหลังลายนิ้วมือแบบนี้พี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆพระเนี่ยพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ผงสุพรรณแบบนี้เก่าๆพิมพ์หน้าแก่แบบนี้เก่าๆสวยงามดีเอาไปสามร้อยบาท เปิดมาเจ็ดรายการแรกแถวบนพี่ๆยังไม่มีรายการไหนสี่ร้อยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับเป็นเครื่องการันตีว่าราคาวันนี้เบาหวิวพี่ๆบอกได้เลยว่าเบาจริงๆพี่ๆครับสี่ร้อยมีอยู่ไม่กี่รายการครับพี่ๆครับสี่ร้อยมีอยู่ไม่กี่รายการนะพี่ๆนะ รายการต่อมารายการที่แปดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหดู เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้สวยงามดีนะพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับลองดูแบบนี้สวยๆปีสองห้าสองหนึ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับพี่ๆครับหลังท้าวเวสสุวรรณแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ รายละเอียดสวยงามและคมชัดดีครับพี่ครับรายละเอียดต้องบอกว่าสวยงามและคมชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูตัวขระตัวยันที่อยู่ตรงฐานไม่ต้องตรงฐานแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเล็กนิดเดียวครับพี่ครับแบบนี้แต่ดูพอลงกล้องแล้วสวยงามและคมชัดดีครับพี่ครับลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่ๆเนาะแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่เก้าครับพี่ๆครับรายการที่เก้าพี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับเหรียญพระพุทธชินราช หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้สวยงามดีนะพี่ๆนะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้จะให้ดูพี่ๆหลังยันนี่คมชัดมากๆพี่ๆต้องบอกว่าหลังยันคมชัดจริงๆนะพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบเนี้ยสวยๆคมๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆโอ้โหดูสวยงามและคมชัดดีแบบนี้พี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะพระพุทธชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเนี่ยดูสวยคมจริงๆครับพี่ๆ <coughs> ขอไปครับพี่ๆครับสวยคมจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเนาะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยเหรียญเซมาสวยงามดีครับพี่ๆครับเอาไปสามร้อยบาท เสียงแหบเสียงแห้งพี่ๆไม่รู้ยาตัวไหนตีกับตัวไหนแล้วพี่ๆครับกินทุกขนาดครับพี่ๆไม่ว่าแผนไทยแผนปัจจุบันแผนแบบโบราณนะพี่เนาะจัดหนักจัดเต็มพี่ๆไม่อยากไอเลยพี่ครับแบบนี้ทำให้เสียงแหบๆนิดนึงนะพี่ๆเนาะเอายังไงพี่ๆอย่าลืมนะพี่ๆนะช่วงนี้พี่ๆครับเดี๋ยวครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อวานฝนก็ตกครับพี่ๆเมื่อวานฝนเมื่อวานเย็นฝนก็ตกนะพี่เนาะปรับตัวไม่ทันแล้วพี่ๆครับปรับตัวปรับตัวไม่ทันพี่ๆร่างกายนี่แบบโอ้โหรับไม่ไหวพี่ๆแม่ป่วยแล้วป่วยอีกนะพี่น้องไม่หายสักทีครับพี่ครับแบบนี้ยังไงแล้วพี่ๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบครับพี่ๆครับรายการที่สิบพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ หลวงพ่อโตวัดพระนัญเชิงแบบนี้ครับพี่ครับลองดูพี่ๆเปียกทองเก่าๆแบบนี้พี่ครับเปียกทองเก่าๆแบบนี้เลยวัดพนัญเชิงสวยงามและคมชัดดีครับพี่ครับเปียกทองเก่าๆแบบนี้เก่าแก่มากๆพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับอย่างนี้น่าจะเป็นรุ่นสองนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นสองครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆครับนี่เหรียญหลวงพ่อโตแบบนี้เปียกทองเก่าๆเอาไปสี่ร้อยบาท นี่รายการแรกของสี่ร้อยพี่ๆมาถึงรายการที่สิบแล้วเพิ่งจะเจอรายการแรกครับพี่ๆครับแบบนี้รายการต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเสือกลับนะพี่น้องเหรียญเสือกลับแบบนี้ครับพี่ๆครับ <coughs> ลองดูพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้นี่เลี่ยมเก่าๆนะพี่ๆนะเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับอย่างเนี้ยนี่วัดกาหลงแบบนี้ครับพี่ครับนี่จังหวัดสุสมุทรปราการเอ้ยสมุทรสาครนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆพระสมุทรธรรมสุนทรแบบนี้ครับพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อพระสมุทรธรรมสุนทรแบบนี้นะพี่น้องหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับลองดูเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสองครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับเหรียญจตุรพิธพรชัยแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามพี่ๆลองดูแบบนี้แต่ว่าเหรียญนี้จะออกที่นี่ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆวัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ครับลองดูพี่ๆเขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่าเหรียญจตุรพิธพรชัยแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆนี่ดูสวยงามดีเลี่ยมเก่าๆเจ้าของเดิมเขาใช้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมไว้ใช้แบบนี้นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ครับแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับน่าจะเป็นทองแดงชุบนิกเกิลนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามคมชัดดีในตาเป็นเม็ดคมๆแบบนี้จมูกโด่งๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับเหรียญจตุรพิธพรชัยรายการที่สิบสองเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสามพี่ๆลองดูแบบนี้เหรียญตอร์ปิโดครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อทองแดงแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีนี่แบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อคง สุวรรณโนพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆวัดวังสับปะรดแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆนี่ยืนบนหลังเสือแบบนี้ครับพี่ครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญตอร์ปิโดนะพี่ๆเนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆครับเหรียญตอร์ปิโดแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูเลยเนื้อทองแดงแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับวันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อคงสุวรรณโนแบบนี้นะพี่น้องอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นไงพี่ๆครับแบบนี้ตัวหนังสือนะพี่ๆเล็กๆนะพี่ๆนะแต่ว่าสวยงามและคมชัดมากๆครับพี่ครับบอกบอกได้เลยว่าสวยงามและคมชัดดีแบบนี้วัดวังสับปะรดครับพี่ครับอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีแบบนี้นี่เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆสวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสี่ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหรูปหล่อองค์ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับรูปหล่อองค์ใหญ่ๆแบบนี้พี่ๆพระนารายณ์ทรงครุฑครับพี่ครับพระนารายณ์ทรงครุฑแบบนี้นี่โอ้โหสวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้รายละเอียดคมชัดจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้รายละเอียดคมชัดจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยนะพี่ๆนะเลี่ยมสามห่วงให้เรียบร้อยครับพี่ๆครับแบบนี้สามารถเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆเอาไปเข้าชุดได้เลยนะพี่ๆนะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าจะเป็นการลมดำนะพี่เนาะน่าจะเป็นการลมดำมาครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนารายณ์ทรงครุฑแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ครับต้องบอกว่าสวยจริงๆครับพี่ลองดูแบบนี้ดูรายละเอียดโอ้โหติดชัดเจนดีครับพี่ครับดูรายละเอียดติดชัดเจนดีแบบนี้เนี่ยพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเขาเอาไปลมดำมาครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท ไม่แพงบอกแล้ววันนี้มาแบ่งปันไม่แพงกับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบห้าพี่ๆลองดูนี่ลีลาพิมพ์สองหน้าครับพี่ครับพระปางลีลาพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆดูโลหะเขาสิครับพี่ๆครับแบบนี้โลหะเก่าๆเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้สามารถเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับลองดูดิโอ้โหเก่ากึกพี่ๆลองดูโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยจริงๆพี่ๆ โลหะเก่าๆแบบนี้ทางของใครพี่ๆจัดไปเด้อพี่น้องแบบนี้เอาสามร้อยบาท บอกแล้ววันนี้พี่ๆครับไม่มีคำว่าแพงพี่ๆเอามาแบ่งปันจริงๆครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบหกครับพี่ครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆลองดูนี่ปู่หลวงปู่ทวดพี่ๆครับหลวงปู่ทวดกลิ่งบัวลิเอ้ยกิ่งบัวรอบนะพี่น้องกิ่งบัวรอบแบบนี้พี่ๆครับลองดูนี่อันนี้ครับพี่ครับตามชื่อก็คือบัวแบบนี้พี่ครับฐานบัวเขารอบองค์เลยครับพี่ครับรอบองค์พระเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับรอเก่าๆสวยงามดีหลวงปู่ทวดครับพี่ครับรุ่นอ่าอันนี้จะเป็นฐานบัวรอบนะพี่เนาะฐานบัวรอบแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูมีตลับให้หนึ่งใบเรียบร้อยครับพี่ครับอย่างนี้เอาไปสี่ร้อยบาท แค่ค่าตลับก็ไม่ได้เลยพี่ๆแบบนี้นะพี่พี่เนาะลองดูครับพี่ครับเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญหล่อเจ้าสัวพิมพ์สองหน้าแบบนี้ครับพี่ครับนี่พิมพ์สองหน้านะพี่ๆนะไม่ใช่ว่าผมพลิกไวๆนะพี่นะพิมพ์สองหน้าครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่เก่าๆสวยงามดีเป็นเนื้อกระไหลเงินพี่ๆกระไหลเงินแบบนี้ไปแล้วเป็นพิมพ์สองหน้าครับพี่ๆครับเป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้นะพี่ๆนะเนี่ยลองดูได้เลยพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีเป็นกระไหลเงินแบบนี้เหรียญหล่อเจ้าสัวครับพี่ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวกระไหลเงินแบบนี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ๆลองดูเอาไปสี่ร้อยบาท นี่เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่สิบแปดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหพระพุทธชินราชใบเสมาแบบนี้ครับพี่ครับใบเสมาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆต้องบอกว่าสวยงามดีเลยทีเดียวพี่ๆครับลองดูในหน้าตาติดชัดเจนแบบนี้ครับพี่ครับดูร่องรอยรายละเอียดสวยงามและคมชัดดีครับพี่ครับสวยงามและคมชัดดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่สิบแปดครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆเหรียญพระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูงแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างเนี้ยลองดูนะพี่ๆนะเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเอาไปสามร้อยบาท โอ้โหราคาเป็นกันเองครับพี่ครับบอกแล้วราคาไม่แพงครับพี่ครับรายการต่อมารายการที่สิบเก้าพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆพิมพ์เตารีดแบบนี้หล่อเก่าๆแล้วดูสวยงามมากๆพี่ๆองค์นี้สวยนะพี่ๆนะลองดูผิวเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองนี่อย่างเงี้ยพี่ๆอย่างที่เคยบอกไปนะพี่น้องเวลาเราตั้งให้ตรงแบบนี้พี่ๆครับนี่เหมือนเหรียญเขาจะโน้มๆไปข้างหน้าหน่อยๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับลองดูนะพี่ๆนะแบบเนี้ยเก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าจัดๆแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับอย่างนี้เอาไปสี่ร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงปู่ทวดครับพี่ครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ทวดเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเอาไปสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆจระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยแบบนี้เนื้อตะกั่วสวยมากๆครับพี่ครับต้องบอกว่าสวยมากๆแล้วพี่ๆเนาะแบบนี้นี่ดูตัวยันเป็นไงพี่ๆตัวยันแบบนี้คมๆตัวยันคมๆชัดๆแบบนี้ครับพี่ๆครับตัวยันคมๆชัดๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูจิ้งจกแบบนี้พี่ๆครับจิ้งจกหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยแบบนี้ต่อโค้ดทบพี่ๆครับต่อโค้ดทบตรงนี้เห็นไหมพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลูกอมลูกอมเมกสิทธิ์แบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับลูกอมเมกสิทธิ์แบบนี้สวยงามดีหลวงพ่อทับวัดอนงแบบนี้พี่ๆเขียวๆแบบนี้พี่ๆเขียวแบบทองคำเขียวเลยนะพี่น้องแบบนี้ลองดูพี่ๆครับเขาขนานนามว่าทองคำเขียวแห่งวัดอนงครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นอะไรที่หายากครับพี่ครับลองดูลูกอมเมกสิทธิ์แบบนี้เอาสามร้อยบาท <coughs> รายการต่อมารายการที่ยี่สิบสองครับพี่ครับรายการที่ยี่สิบสองพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆ <coughs> หลวงพ่อเงินเอ้ยหลวงพ่อเดิมพี่ๆครับ รายการที่ยี่สิบสองครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงพ่อเดิมพี่ๆขออภัยครับพี่ครับหลวงพ่อเดิมเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้น้องหลวงฐานสูงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆดู หล่อเก่าๆแล้วตัวหนังสือชัดเจนดีครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อกุเอ้ยหลวงพ่อเดิมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับนี่น้องหลวงฐานสูงแบบนี้หล่อเก่าๆหน้าตาติดดีครับพี่ครับหน้าตาติดดีแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแล้วพี่ลองดูกระแสโลหะแบบนี้ครับพี่ครับกินใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้กินใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ใต้ฐานไม่มีรอยจานนะพี่ๆแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท <coughs> รายการต่อมารายการที่ยี่สิบสามครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่รูปหล่อเก่าแบบนี้พี่ๆหลวงพ่อเงินพี่ๆลองดูแบบนี้หล่อเก่าๆหลวงพ่อเงินแบบนี้เมื่อกี้ จะบอกหลวงพ่อเดิมพี่ๆแต่มองแต่หางตามองที่หลวงพ่อหลวงพ่อเงินพี่ๆพูดหลวงพ่อเงินมาเฉยเลยนะพี่ๆเนาะแม่ <laughs> ตากับปากไม่ตรงไม่สัมพันธ์กันครับพี่ๆครับนี่เอาอันนี้รายการต่อมายี่สิบสามนะพี่ๆอันนี้หลวงพ่อเงินแล้วพี่ๆครับหลวงพ่อเงินแบบนี้พี่ๆลองดูนี่หล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ครับหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูโลหะแบบนี้พี่ครับต้องบอกว่าโลหะแบบนี้เลยพี่ๆขึ้นลายตามมุ้งเลยนะพี่ๆนะขึ้นลายตามมุ้งเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เก่าๆสวยๆรอยตะเข็บตะไบแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไปสามร้อยบาท <coughs> บอกเลยวันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับต้องบอกเลยว่าเอามาแบ่งปันไม่มีคำว่าแพงครับพี่ๆราคาเป็นกันเองราคาสบายกระเป๋าเป็นมิตรภาพก่อต่อกระเป๋าต่อกระเป๋าสตางค์พี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆรายการต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่ๆครับแบบนี้ปางซ่อนหาหลวงพ่อทับอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับแบบนี้ดูจะให้ดูรอยจานแบบนี้พี่ๆนี่ดูรอยจานตัวนี้นะพี่เนาะนี่ดูอย่างเงี้ยพี่ๆหลวงพ่อทับวัดอนงแบบชัดเจนเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆอย่างนี้ครับพี่ครับเมฆสิทธิ์แบบนี้เก่าเก่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท <coughs> ทองคำเขียวแห่งวัดอนงแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหสวยเป็นแพ้ไข่ครับพี่ครับสวยเป็นแพ้ไข่แบบนี้ออกวาวๆรุ้งๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเอาไปสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบห้าครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เหรียญหล่อสามเหลี่ยมแบบเขาเรียกว่าหัวไม่หัวสอนแล้วหัวสอนแบบนี้พี่ๆครับลองดูแบบนี้เนี่ยเป็นพิมพ์พระพุทธครับพี่ครับเป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้หลวงปู่รอดวัดในวัดบางละมนนะพี่น้องแบบนี้ลองดูพี่ๆอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้มีตัวอักขระตัวยันด้านหลังนะพี่ๆนะมีตัวอักขระตัวยันด้านหลังแบบนี้ครับพี่ครับลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่เป็นพระเป็นพระพุทธนะพี่น้องพิมพ์สามเหลี่ยมอ่าอันนี้จะเป็นแบบเหลือเหลือช่อพี่ๆเหลือช่อครับแบบคล้ายๆหัวสอนแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบหกครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่ยี่สิบหกแบบนี้ เสียนกลมพี่ๆครับเสียนกลมหรือเสียนล้นหลวงพ่อเนียมนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าดีสวยดีแบบนี้พี่ๆลองดูชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ครับพี่ๆครับชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆลองดูเนี่ยตะกั่วเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อเนียมนะพี่น้องแบบนี้ลองดูเอาสามร้อยบาท รูปถ่ายพ่อเนียมเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับหลวงปู่สุขประภามณฑลข้างอุแบบนี้พี่ๆเป็นชินเงินนะพี่ๆนะเป็นชินเงินครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆดูเก่าจริงๆพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้จัดจ้านเนื้อเงินมากๆนะพี่น้องแบบนี้ลองดูพี่ๆครับนี่เลยนี่โอ้โหตอกเขาเรียกว่าพี่มีรอยจานแบบนี้นะพี่ๆนะมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบแปดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี้พระปิดตาสามเกอร์พี่ๆนี่นับเลยพี่ๆครับแบบนี้หนึ่งสองสามเลยพี่น้องแบบนี้พี่ๆลองหมุนให้ดูพี่ๆพระปิดตาสามเกอร์แบบนี้นี่พี่ๆยันที่ท้องเลยพี่ๆไม่เหมือนกันนะพี่นะไม่เหมือนกันนะพี่ๆนะแบบเนี้ยอุ้ยสามองค์สามแบบครับพี่ครับสามองค์สามแบบนะพี่ๆนะแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆลองดูใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยพระปิดตาสามเกอร์แบบนี้สวยงามดีเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับนี่เลยแต่ละองค์แต่ละยันไม่เหมือนกันครับครับแต่ละองค์แต่ละยันไม่เหมือนกันแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เห็นไหมครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยพระปิดตาสามเกอครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างเงี้ยลองดูเอาไปสามร้อยบาท สามเกอเอาสามร้อยครับพี่ครับราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับ <coughs> รายการต่อมารายการที่ ยี่สิบเก้าครับพี่ครับยี่สิบเก้าครับพี่ครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆลองดูเหรียญหล่อพระพุทธชินราชเข่าจมพี่ๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่ชินราชเข่าจมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูได้เลยพี่ๆแบบนี้หลวงพ่อเงินเนี่ยพี่ๆครับเขาจะจัดสร้างพระที่เป็นแบบพระพุทธชินราชค่อนข้างเยอะหน่อยนะพี่ๆเนาะแบบนี้นี่เลยครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่หลวงพ่อเงินนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับนี่พิมพ์เข่าลอยเอ้ยพิมพ์เข่าจมพี่นะองค์ที่จะเป็นเข่าจมครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับลองดูพี่ๆมีการลงรักปิดทองแบบนี้ด้วยครับพี่ครับมีการลงรักปิดทองแบบนี้ด้วยเลยลองดูแบบนี้เอาสามร้อยบาท เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ครับแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบครับพี่ครับรายการที่สามสิบแล้วครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิดตาองค์เนี้ยพี่ๆผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะพี่ๆนะเนี่ยพี่ๆหลังจะเป็นยันแบบนี้ครับพี่ครับหลังจะเป็นยันแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ครับแบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วพี่ๆตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันเนาะพี่ๆเนาะพี่เอ่อพี่ๆบอกว่า ได้มานานแล้วครับพี่ครับได้มานานแล้วพี่ๆสมัยตั้งแต่อะไรนะพี่นะเอ่อไปอยู่ที่ไหนนะไปอยู่ที่กรุงเทพหรือสักอย่างนะพี่ๆได้มาอย่างนี้เลยครับพี่ครับแบบนี้แล้วเจ้าตัวพี่เขาไม่ได้ใช้นะพี่นะเก็บไว้อย่างนี้เลยครับพี่สภาพมาอยู่อย่างนี้เลยพี่ครับนี่โอ้โหบอกนานมากแล้วครับพี่ครับเป็นสิบปีที่ว่าพี่ๆน้องได้มาจากที่ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพแบบนี้ครับพี่ครับลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบพี่ๆเป็นพระปิดตาผมไม่มั่นใจนะพี่เนาะคล้ายๆพิมพ์ทรงวัดโคนอนแบบหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเออวัดหนังครับพี่ๆครับแบบเนี้ยแต่ว่าไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าพี่ๆลองดูถ้าใช่ถ้าชอบยังไงพี่จัดไปครับพี่ๆครับราคาวันนี้บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆเป็นเจ้าของได้ทุกคนพี่ๆครับสามารถเข้าถึงได้ทุกคนเลยครับพี่ๆครับแบบนี้รายการต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่ รูปถ่ายหลวงปู่ทาสวัดกระบอกขึ้นพึ่งแบบนี้พี่ๆเป็นรูปถ่ายเก่าๆนะพี่น้องพี่ๆบอกว่าไม่เห็นจะว้าวเลยรูปถ่ายเก่าๆธรรมดาธรรมดานี่อย่างเงี้ยไม่เห็นว่าน่าสนใจเท่าไหร่เลยพลิกดูด้านหลังครับพี่ครับแบบนี้มีนี่พี่ๆลองดูนี่เป็นผ้ายันนะพี่น้องแล้วก็มีตะกรุดแล้วก็มีไม่ใช่ตะกรุดสิครับพี่ครับจะมีสีผึ้งสีเขียวแบบนี้ครับพี่ครับสีเขียวเหนียวซับแบบเนี้ยอุดไว้ด้านหลังครับพี่ครับลองดูแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับสุดยอดของสีผึ้งเลยครับพี่ครับ number one พี่ๆเบอร์หนึ่งของสายสีผึ้งก็ต้องนี่เลยครับพี่ครับแบบนี้หลวงปู่ทาสวัดกระบอกขึ้นผึ้งแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับลองดูแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รูปถ่ายหลวงพ่อทาบมาพร้อมกับนี่เลยพี่ๆครับสีผึ้งเขียวๆแบบนี้เขียวมรกตเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะเอาไปสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบสองครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มพิมพ์เล็กครับพี่ครับพิมพ์เล็กแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีเป็นพระพุทธเอ้ยเป็นพระปิดตาครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆนี่เลยพี่ๆครับนี้แบบนี้ครับพี่ครับนี่สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้นะพี่ๆนะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบสามครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบสามพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆโอ้โหดูพระราหูกะลาแกะแบบนี้พระราหูกะลาแกะแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เก่ากึกเก่ากึกทุกอนูครับพี่ครับแบบนี้ต้องบอกว่าเก่ากึกทุกอนูเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เก่าๆสวยๆเลยพี่ๆครับลองดูเนี่ยรอยจานเต็มๆแบบนี้ครับพี่ครับรอยจานเต็มๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสี่ร้อยแต่เบาหวิวพี่ๆลองดูแบบนี้ก็เอาสี่ร้อยบาท บอกแล้วพี่ๆราคาไหนราคานั้นแจ้งแล้วแจ้งเลยพี่ครับแบบนี้ไม่มีการเปลี่ยนลงนะพี่เนาะไม่มีการแบบเออไม่มีการเปลี่ยนครึ่งไม่มีการเปลี่ยนครึ่งนะพี่ครับบอกพลาดแล้วต่อให้ราคาพระที่ที่จริงแล้วตั้งราคาเท่าไหร่พี่ๆผมบอกตามที่ผมแจ้งเลยครับพี่ๆครับเรายึดตามที่เราพูดนะพี่เนาะดีที่สุดครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆรายการต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นลูกอมเก้าเม็ดแบบนี้พี่ๆเป็นลูกอมเนื้อผงแบบนี้เก้าเม็ดพี่ๆลองดูเนี่ยเก้าเม็ดอัดจุใจมาแบบนี้ครับพี่ครับอัดจุใจมาแบบนี้ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ทราบที่นะพี่ๆนะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับดูให้ชอบแล้วพี่ค่อยจัดไปแล้วกันนะพี่ๆเนาะแบบนี้เหมือนเขาเขาเหมือนเขาทาบอลเงินหรือเปล่าพี่ๆลองดูแบบนี้ใช่ไหมพี่ๆเหมือนเขาจะแบบทาบอลเงินหรือเปล่าพี่ๆครับลองดูแบบนี้สวยงามดีเอาไปสามร้อยบาท เก้าลูกเอาสามร้อยยังไงก็คุ้มพี่ครับแบบนี้แกะออกมาพี่ๆแกะออกมาแบ่งให้เพื่อนๆคนละลูกเนี่ยยังคุ้มเลยครับพี่ครับแบบนี้รายการต่อมารายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ครับรายการที่สามสิบห้าอันนี้จะเป็นตะกรุดพี่ๆครับตะกรุดหลวงพ่อคงวัดวังวัดวังสับปะรดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นแผ่นปั๊มนะพี่เนาะเป็นเหมือนเป็นแผ่นปั๊มแบบนี้ครับพี่ครับแล้วก็มีรอยจานแบบนี้มีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆครับแบบนี้นะพี่ๆนะสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับสวยๆแบบนี้โอ้โหดูพี่ๆวันนี้ครับพี่ครับลองดูได้เลยพี่ๆอย่างนี้สวยมากๆพี่ๆต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆเป็นตะกรุดสาริกาด้วยพี่เนาะตะกรุดสาริกาขนาดหนึ่งนิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ขนาดหนึ่งนิ้วแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาสาม เอาบอกแล้วพี่ๆบอกไปแล้วสามร้อยบาท ที่จริงอย่างเงี้ยพี่ๆผมบอกตามตรงว่าต้องเป็นสี่ร้อยครับพี่ครับอย่างเงี้ยต้องบอกว่าตามตรงว่าเป็นสี่ร้อยพี่ๆผมตั้งไว้ว่าสี่ร้อยพี่ๆแต่ว่าปากไว้พูดไปแล้วพี่ๆครับบอกว่าสามร้อยพูดแล้วแล้วเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเนาะพี่ๆเนาะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลยว่าบอกราคาไหนเอาราคานั้นแม่พลาดเลยพี่ๆครับแบบนี้เอาไม่เป็นไรบอกแล้วบอกเลยครับพี่ครับแบบนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับถือว่าให้เป็นโบนัสสำหรับพี่ๆในวันอาทิตย์แบบนี้แล้วกันเนาะพี่ๆเนาะถือว่าแบบเผื่อพี่ๆท่านใดเนี่ยอยู่เข้ามาจนถึงครบนาทีสุดท้ายของวันนี้พี่ๆนี่เลยพี่ๆครับจัดให้ครับพี่ๆครับถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะพี่ๆเนาะสำหรับพี่ๆที่อยู่อยู่กันจนฟังจนครบครับพี่ครับรายการต่อมารายการที่สามสิบหกครับพี่ครับแบบนี้นี่พี่ๆลองดูนี่ตะกรุดเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ครับตะกรุดเนื้อตะกั่วแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีแบบนี้พี่ครับเรียบพลาสติกให้เรียบร้อยพี่ๆลองดูเรียบพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ดูต่อโค้ดชัดๆครับพี่ครับต้องบอกว่าต่อโค้ดคมๆชัดๆแบบนี้เลยครับพี่ๆแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะพี่เนาะแบบนี้พี่ๆเนี่ยต่อโค้ดได้คมชัดมากๆครับพี่ครับแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆนี่โอ้โหสวยงามครับพี่ครับตัดหัวตัดท้ายแบบนี้และมีการต่อโค้ดแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ครับเนาะพี่ๆเนาะมีเอกลักษณ์ดีครับพี่ครับตะกรุดตะกั่วของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้ความสูงความความยาวนะพี่ครับน่าจะประมาณสักนิ้วครึ่งนะพี่เนาะหนึ่งนิ้วครึ่ง เอา เอาประมาณสองนิ้วครับพี่ๆครับแบบเนี้ยถ้าเราวัดกับกรอบไปพี่เนาะสองนิ้วพอดีเป๊ะครับพี่ครับถ้าเราวัดกับกรอบสองนิ้วพอดีเป๊ะแต่ถ้าเป็นวัดตะกรุดก็ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนื้อตะกั่วแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท เนี่ยพี่ๆลองดูแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการสี่ร้อยมีน้อยอยู่แล้วพี่ๆครับยังไปลดให้อีกด้วยเนาะแม่แต่ไม่เป็นไรครับพี่ๆครับน้องไม่มีเก็บกลับนะพี่ๆนะบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มีเก็บกลับครับพี่ครับวันนี้สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้คลิป อี พี เจ็ดร้อยสี่สิบสามน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันครับพี่ครับดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบปิดนะพี่เนาะปิดก่อนได้ก่อนแต่พี่นะกติกาของเรามีแค่นี้เองครับพี่ๆครับเอาให้ชอบก่อนพี่ๆแล้วก็มาปิดกันแล้วถ้าพี่ๆยังไงแล้วดูให้ชอบแล้วรีบปิดด้วยครับพี่ๆครับปิดช้านิดนึงนะพี่มีพี่ท่านอื่นปิดไปก่อนต้องให้ท่านท่านอื่นก่อนนะพี่ๆเนาะเหมือนเดิมครับพี่ๆครับกติกาเดิมก็คือปิดก่อนได้ก่อนเท่านั้นนะครับพี่ๆครับเอาแล้ววันนี้พี่ๆครับถึงเวลาอันสมควรแล้วพี่ๆวันนี้ประมาณยี่สิบกว่านาทีเนาะพี่เนาะรบกวนเวลาพี่ๆไม่มากไม่มายจนเกินไปครับพี่ครับแล้วเรามาเจอเจอกันวันพรุ่งนี้ครับพี่ๆตีห้าและสี่โมงเย็นเหมือนเช่นเคยครับพี่ๆครับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับก็ อ่าขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่เนาะวันอาทิตย์แบบนี้พี่ๆครับพักผ่อนอย่างมีความสุขครับพี่ครับชาร์จแบตให้กับชีวิตให้เต็มที่ครับพี่ๆแล้วเรามาสู้มาลุยงานกันต่อครับพี่ๆวันนี้ขอให้พี่ทุกท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงเฮงรวยรวยเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญนะพี่ๆครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงๆครับพี่ๆครับเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนะพี่เนาะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับพี่ๆครับด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีจากน้องชายคนนี้เฮงดีพระบ้านแล้วเรามาเจอเจอกันวันพรุ่งนี้ครับพี่ครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ